มารับบทท้าทาย วันนี้จะไม่ ประท้วง ไม่ก่อเหตุ หึงหวง จะทำให้สวง ละเหีย เรารักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ขอสร้างประวัติ นักสู้ เมื่อเราไม่ใช่ เนื้อคู่ ขอยอมเป็นผู้ สูญเสีย จะเก็บความช้ำกับคำว่าแพ้ โถใจ มันแค่ อ่อนเพลีย ฉันทูลาพี่
ผมฉันทูลลา